ไงฮะทุกคนช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง ผมเองก็ได้มาเล่นป่าอยู่นิดหน่อยนะในช่วงนี้ ให้พูดกันตามตรง ผมว่าเวเลสป่าใน patch นี้เนี่ยมาสู้กับตัวอื่นได้ยากมากๆ ผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดอยากเล่นเวเลสป่าให้เล่นสายแท้งไปเลย ตอนแรกผมก็ตั้งใจว่าในเกมนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเวเลสสาย damage ล้วนนะ แต่ผมได้เห็นว่าป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็เป็นคีร่าเกมนี้ผมก็เลยขอไม่เสี่ยง ในเกมนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเล่นเวเลสสายแท้งเนี่ยมันน่าจะเอาตัวรอดได้มากกว่า ผมเริ่มเกมมาในช่วงแรกเนี่ยก็ได้มาจัดเซต item ก่อนเลยเป็นอย่างแรก หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาฟาร์ม buff ฟ้า แต่ว่าตี buff ได้ไม่กี่ทีเนี่ยแกล็กก็ได้เข้ามาป่วนป่า ผมก็เลยจะต้องหันไปตี creep ตัวเล็กที่อยู่ข้างๆ แล้วก็ค่อยกลับมาฟาร์ม buff ฟ้าอีกรอบนึง แต่ว่าแกล็กเนี่ยเขาก็ยังไม่เลิกมาป่วน buff ฟ้าของผมอะนะ ผมก็เลยได้ใช้ตัวเองเนี่ยเข้าไปรับโซ่แทน แต่ก็ยังโชคดีที่คิกซี่เนี่ยเขาไม่มียก ซึ่งก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมาก เกมนี้เนี่ยผมเจอคนทักด้วยนะ แต่ก็นั่นแหละผมไม่ได้ยิงนะที่ไม่ได้ตอบอะเพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยผมโดนแกล็กป่วนป่านะครับก็เลยขอตั้งใจฟาร์มก่อน ผมเดินฟาร์มยังไม่ทันเสร็จเนี่ยจนในตอนนี้มันก็ได้มีประเด็นต่อสู้กันตรงที่เลนล่าง ซึ่งต้องบอกเลยว่า damage ผมในช่วงต้นเกมเนี่ยมันเบามากๆ แต่ก็ไม่แปลกหรอกที่ในเกมนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมี damage เพราะว่าผมเนี่ยก็ได้ออกเป็นของแท้งอะนะ ผมเดินตีแก๊กไปเรื่อยๆก็เกือบจะฆ่าแก๊กได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่โดนคิกซี่ยกก่อนนะและใครซวยล่ะก็ผมเองนี่แหละที่ซวย ต้นเกมเนี่ยพวกผมก็โดนฝั่งตรงข้ามยิงแบบยับยับถ้าตอนนั้นเนี่ยผมไม่โดนคิกซี่ยกเนี่ยมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก ผมเกิดมาแล้วเนี่ยผมก็รีบมุ่งหน้ามาหาที่มังกรใหญ่ก่อนเลยเพื่อที่จะมาแย่งมังกรแต่มันก็ไม่ทันน่ะก็เลยจะต้องเสียมังกรตัวนี้ไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกผมเนี่ยก็ได้หันมาตี dark กันแทน ผมตีกับเพื่อนร่วมทีมไปเรื่อยๆเนี่ยก็ได้ dark มาแล้วผมก็เลยหันกลับไปฟาร์มต่อ ซึ่งตอนนี้รูปแบบเกมเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเสียเปรียบนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีเหตุต่อสู้เนี่ยผมก็จะค่อนข้างที่จะสู้ลำบากอะ่ะผมโดนตีไม่กี่ทีเนี่ยเลือดผมก็น้อยกว่าครึ่งหลอดแล้วแต่ก็ยังดีครับที่ทีมผมเนี่ยมี support อยู่สองคน พอสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยต้องกลับไปหาตังค์ก่อน ผมเดินขึ้นมาฟาร์ม buff ฟ้ามาเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็ได้ลงมาเลนล่างอีกรอบหนึ่งผมก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปล้วงคิกซี่นะแต่มันก็ล้วงไม่ถึงอ่ะก็เลยจะต้องถอยออกมาตั้งหลักอยู่สักนิดนึงแต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาโถมในป้อมพวกผมกันนะผมเดินถอยออกมาสักหน่อยนึงและจังหวะนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ได้โถมเข้ามาในป้อมจริงๆผมตัดสินใจที่จะกระโดดเข้าไปหาคีร่าก่อนซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยมันก็ได้มีประเด็นต่อสู้กันผมเก็บฝั่งตรงข้ามไปได้ สามถึงสี่ คนจนตอนนี้ก็ได้คว้าน kill มานะอย่างที่บอกครับในเกมนี้เนี่ยทีมผมมี support อยู่สองคนหลังจากที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไปกันสี่คนพวกผมเนี่ยก็ได้มานอนป้อมที่เลนล่างและผมเนี่ยก็ได้ไปตีมังกรใหญ่ได้คลิปไหมครับแน่นอนเองได้ลงคลิปช่องพี่แน่นอน ในระหว่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมตีมังกรใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มาฟาร์ม buff แดงแล้วก็มาฟาร์ม buff ฟ้าพอฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาเลนกลางกะว่าจะเข้าไปดันป้อมมานะแต่จังหวะนั้นเนี่ยดอเรียก็โดนแกล็กดึงเลยทำให้มีประเด็นต่อสู้กันนิดหน่อยผมตีไปเรื่อยๆเนี่ยก็เกือบจะฆ่าแกล็กได้นะครับก็เลยเข้าไปเล่นสุดในป้อมเลยแต่ผมเองก็โดน damage จนสาหัสไปเลยนะผมก็กะว่าจะถอยแล้วแหละแต่ทันทีที่ผมกำลังถอยเนี่ยยีน่าก็ได้ flicker เข้ามาหาพวกผมซึ่งก็เลยไม่รอดนะครับในช็อตนี้ผมเกิดมาแล้วเนี่ยผมก็ลงมาเลนล่างเพื่อมาเคลียร์ vanguard แล้วก็ค่อยขึ้นมาที่เลนบนเพื่อมาเคลียร์ creep แล้วก็กะว่าจะมาฟาร์มต่อ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้เห็นว่าฝั่งทีมพวกผมเนี่ยกำลังมีประเด็นต่อสู้กันก็เลยได้เข้าไปเติมไฟ ช็อตนี้เนี่ยผมเลือกที่จะเข้าไปเลนแกล็กก่อนแล้วก็ได้มีประเด็นต่อสู้กันแบบโนเนียตอนแรกก็กะว่าจะเล็ง skill ใส่วิปนะแต่เห็นว่าวิปจะตายผมก็เลยได้เล็ง ulti ไปใส่ยีน่าแทนใน fight นี้เนี่ยพวกผมก็เลยได้เก็บฝั่งตรงข้ามไปได้สามคนแต่เผลอแต่แป๊บเดียวป้อมเลนล่างผมเนี่ยมันก็แตกไปแล้วผมก็เลยต้องใช้เวลานี้เนี่ยลงไปเคลียร์เลนล่างก่อนแต่ระหว่างนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ามันน่าจะมีประเด็นต่อสู้กันอีกแล้วนะจังหวะนั้นสจวตเนี่ยก็ได้ flicker เข้าไปลงคิกซี่จากแนวหลังเลยไปแค้นอะไรกันมาเนี่ยแต่ก็นะใน fight นี้เนี่ยผมพลาดครับผมโดนแกล้ขัดเอาไว้ก็เลยทำ combo ได้ไม่ค่อยเต็มที่สุดท้ายก็ตายกันหมดครับรอดแค่ดอเรียอยู่คนเดียวซึ่งตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ดันป้อมเลนกลางพวกผมกันแบบยาวๆเลยหลังจากที่เกิดมาเนี่ยผมก็ไปเลนกลางแล้วก็ได้ช่วยกันเก็บแกล็กมาได้คนหนึ่งซึ่งตอนนั้นก็มีคิกซี่อยู่ด้วยนะแต่ว่าผมไม่มี skill แล้วก็เลยขอเลือกที่จะไม่สู้ต่อกันแล้วกันเพราะว่าฝั่งทีมผมเนี่ยเหลือรอดอยู่แค่สองคนเองผมได้ใช้เวลานี้เนี่ยมาเคลียร์ creep ไปพลางๆก่อนตอนแรกผมกะว่าผมจะไปตีมังกรด้วยนะแต่ว่ายีน่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาดันมาเห็นก่อนถ้าตีมังกรตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเสี่ยงไปก็เลยไม่เอาดีกว่าแต่พอผมเดินมาเลนกลางก็ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะตีมังกรใหญ่กันนะซึ่งก็พวกผมเนี่ยก็มากันไม่ทันนะนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาตีมังกรใหญ่ตายกันไปแล้วแถมที่ซวยหน่อยเนี่ยก็คือสจวตฝั่งผมเนี่ยก็ดันโดนแกลกดึงทำให้ผมเนี่ยก็เลยต้องถอยออกมาตั้งหลักก่อนแต่ว่าในจังหวะนั้นเนี่ยผมเห็นว่ามันน่าจะเล่นได้ก็เลยกระโดดเข้าไปก็ได้สู้ก็อยู่สักพักหนึ่งนะผมก็เก็บคีร่าแล้วก็เก็บคิกซี่มาได้สองคนในตอนนั้นเนี่ยมันก็สู้ได้ไม่ค่อยนานนะครับเพราะว่าทาง Dark ทางแวนการ์ดเนี่ยมันก็เริ่มมาที่หน้าป้อมกันแล้วขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้เนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆผมก็เลยต้องกลับไปกันป้อมก่อนแล้วค่อยดูอีกทีนึงว่าควรจะเอายังไงต่อดีผมเดินวนเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆจนในตอนนี้เนี่ย Dark ก็จะเกิดแล้วผมก็เลยได้เคลียร์ creep เลนก่อนแล้วก็ได้มาแอบดักซุ่มในพุ่มไม้หลัง buff แดงเผื่อหวังว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาน่าจะมาแอบดักซุ่มด้วยเหมือนกันผมยืนรออยู่ในพุ่มไม้ได้สักพักหนึ่งเนี่ยคีร่าก็ได้เข้ามาอยู่ในพุ่มไม้นี้แต่ก็ทำได้แค่ตอดๆนะคือถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้มากกว่านี้เนี่ยก็น่าจะฆ่าคีร่าได้อยู่แหละแต่เผลอปล่อยป้อมได้แป๊บเดียวฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มาดันป้อมเลนบนแตกซะงั้นทำให้พวกผมเนี่ยจะต้องกลับมากันบ้านก่อนซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้มีประเด็นต่อสู้กันพวกผมก็เลยได้เก็บยีน่าแล้วก็เก็บแก๊กไปได้สองคนแต่ถามว่าคุ้มไหมก็ถือว่าคุ้มนะเมื่อสู้เสร็จ Dark ก็เกิดพอดีผมก็เลยได้ไปเช็คดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาตี Dark กันหรือเปล่าซึ่งดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ตีนะครับเขาน่าจะมาโซนมากกว่าทีนี้ก็เลยมีประเด็นต่อสู้กันตรงหน้า Dark นะครับคิกซี่ flicker มาแบบนี้บอกเลยว่าไม่มี skill หนีแล้วผมกับเพื่อนๆในทีมเนี่ยก็เลยได้ช่วยกันต่อสู้จนเก็บฝั่งตรงข้ามไปได้ทั้งหมดห้าคนผมว่ากลับบอกลูอี้เพื่อไปเติมเลือดแล้วก็ค่อยกลับมาตี Dark ซึ่งก็ต้องใช้เวลาตีอยู่สักพักหนึ่งนะเพราะว่าพวกผมเนี่ยตี Dark กันอยู่แค่ สองสาม คนเองคือถ้าไม่โดนแย่ง Dark ได้ก็โอเคพอตี Dark เสร็จเนี่ยก็กะว่าจะเข้ามาดันป้อมซะหน่อยนะแต่ว่าเหมือนจะพลาดท่านะครับก็เลยถอยออกมาตั้งหลักสักแป๊บหนึ่งผมว่ากลับไปเติมเลือดในบ่อของลูอี้แล้วก็ค่อยกลับมาต่อสู้อีกครั้งเห็นว่าคิกซี่เนี่ยเดินแหลมๆแบบนี้ผมก็เลยยัด ulti เข้าไปล้วงคิกซี่ก่อนเลยฝั่งนั้นไม่มี mage แล้วเนี่ยพวกผมก็ได้ไปบุกดันป้อมเลนกลางกันเลยในระหว่างดันป้อมเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มากันป้อมเลนกลางเอาไว้แต่ก็ไม่เป็นไรครับพอระหว่างที่กำลังต่อสู้ก็อยู่ในแวนการ์ดก็ได้ดันป้อมเลนกลางแตกไปที่เรียบร้อยผมกับลูอี้เนี่ยก็ได้ช่วยกันต่อสู้กับยีน่าไปเรื่อยๆจนลูอี้เนี่ยก็เก็บยีน่าฝั่งตรงข้ามไปได้เมื่อสู้กันเสร็จแล้วผมก็ลงมาเลนล่างเพื่อมาดันป้อมเมื่อดันป้อมแตกเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาฟาร์ม buff แดงแล้วก็มาฟาร์ม buff ฟ้าเอาแค่เฉพาะ buff นะพอผมฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาแอบดักอยู่ในพุ่มไม้ buff แดงของฝั่งตรงข้ามกะว่าจะมาดักยีน่าซะหน่อยแต่เห็นว่าตรงเลนกลางเนี่ยมันมีประเด็นต่อสู้กันนะครับผมก็เลยลงไปเลนล่างเพื่อไปเติมไฟ จังหวะนี้เนี่ยผมเห็นว่าคีร่าก็ใกล้ตายก็เลยได้ ulti เข้าไปเก็บคีร่ามาได้ ซึ่ง fight นี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ตายไปกันแล้วสามคน ผมจึงได้ใช้โอกาสนี้เนี่ยมาดันป้อมที่เลนกลางกันเลย ส่วนลูอี้เนี่ยก็ทำหน้าที่ไม่ให้คิกซี่เนี่ยหนีกลับบ้านมาได้นะครับแต่ยังเข้าไปดันบ้านไม่ได้นะเพราะว่ายีน่าเนี่ยก็ได้มากันบ้านเอาไว้ทัน แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าพวกผมสามคนเนี่ยก็ได้ช่วยกันเก็บยีน่ามาได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็ได้ตายไปกันหมดแล้วพวกผมเนี่ยก็เลยเข้าไปดันป้อมใหญ่กันเลย มันมีอยู่เกมหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยก็มาเล่นเวเลสป่าสายอึดอีกเหมือนเดิม คือต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดเล่นเวเลสสายอึดเนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นสายเจาะร้อยไปเลย damage มันจะได้ไม่ต้องขาด แถมเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะเจาะเลยที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีแต่ตัวแรงๆ ผมเริ่มเกมมาในช่วงแรกเนี่ยก็ได้มาจัดเซต item ก่อนเลยเป็นอย่างแรก อย่างที่บอกในเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเวเลสเป็นสายอึด หรือถ้าใครกลัวว่า damage มันจะไม่พอเนี่ยก็ออกเป็นดาบแดงชิ้นสุดท้ายก็ได้นะ แต่เกมนี้เนี่ยผมเลือกที่จะออกสายอึดนะครับจะได้ยืนให้กับ mage กับ carry ได้ แต่การเอา rune เจาะร้อยเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะเพราะว่าตอนตีธรรมดาเนี่ยมันตีช้า ปัญหาหลักๆเนี่ยมันก็จะฟาร์มช้าในช่วงต้นเกมเองนี่แหละครับไม่ใช่อะไร ผมฟาร์มเสร็จแล้วก็ลงมาเลนล่างและเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังจะลงมาที่มังกรกัน ผมจึงได้ยืนรอให้ skill เนี่ย cooldown เสร็จก่อนแล้วก็ได้ ulti เข้าไปเปิดประเด็นก่อนเลยคนแรก แต่ก็ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าสู้กันเท่าไหร่นะเป็นแบบนี้เนี่ยผมกับสจวตก็เลยได้หันไปตีมังกรและจากนั้นเนี่ยก็ได้กลับไปฟาร์มต่อตามปกติ ผมฟาร์มฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้พาเพื่อนร่วมทีมไปตี dark กันต่อเลย พอตี dark เสร็จเนี่ยก็เห็นว่าคีร่าเนี่ยเขาอยู่เลนบนพอดี ผมเลยได้ใช้โอกาสนี้เนี่ยได้เข้าไปตัด buff แดงของคีร่าผมตัดแดงเสร็จแล้วเนี่ยก็กะว่าจะถอยกลับไปฟาร์มของตัวเองแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมเห็นว่าวูคองใกล้ตายก็เลยไปปิดหลังป้อม ผมก็เลยเดินเข้าไปในป้อมแบบดื้อๆเลยครับแล้วก็เลยเก็บวูคองฝั่งตรงข้ามมาได้คนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรต่อนะครับผมเนี่ยก็ได้กลับมาฟาร์มต่อตามปกติ เมื่อผมฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ลงมาที่เลนล่างเห็นว่าฟอร์เรนเนี่ยได้เข้าไปเปิด fight ผมจึงได้เข้าไปล้วงไวโอแต่ก็ฆ่าไวโอไม่ตาย เลือดเหลืออยู่แค่นั้นเนี่ยไม่น่ารอดเนาะอ้าวตายแล้วนี่หว่าโอเคเก็บไวโอฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละอ้าวเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามลงมากันเต็มเลย แล้วงี้ใครซวยก็ก็พวกผมเองนี่แหละที่ซวย หลังจากที่ผมได้เกิดมาแล้วเนี่ยผมก็เดินมาเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็ลงมาเคลียร์ creep เลนล่าง ในตอนนั้นระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ยผมก็ได้เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังตีมังกรใหญ่กันอยู่ ซึ่งผมเองก็แย่งมังกรใหญ่มาได้ด้วยนะ ผมเองก็เกือบจะฆ่าคีร่าได้ด้วยนะ แต่ก็นั่นแหละมันไม่ทันนะผมก็เลยตัดสินใจว่าจะลงมาเคลียร์ creep เลนล่างกับสจวตแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยกลับบ้านไปเติมเลือดแต่ระหว่างนั้นเนี่ยผมเห็นว่าคีร่าเนี่ยน่าจะได้ใช้ skill ไปหมดแล้วนะครับก็เลยได้เข้าไปช่วยสจวตผมเดินไปถึงหน้าป้อมแล้วเนี่ยก็ได้ combo ใส่คีร่าไปชุดหนึ่งซึ่งก็เก็บคีร่ามาได้ และตอนนี้ก็เลยขี้เกียจกลับบ้านไปเติมเลือดแล้วผมก็เลยได้หาเลือดจากการฟาร์ม creep ป่าไปเรื่อยๆ ผมฟาร์มเสร็จเนี่ยก็เห็นว่าตรงเลนกลางมันมีประเด็นต่อสู้กัน ซึ่งผมก็ตั้งใจว่าจะไม่ได้สู้นะ แต่ระหว่างที่กำลังถอยเนี่ยสจวตฝั่งผมก็โดนคีร่ากระโดดใส่ในจังหวะนี้พวกผมเนี่ยก็เลยต้องเข้าไปช่วยสจวตโดยแบบไม่ลังเลกันเลย ซึ่งก็ไม่ได้สู้อะไรกันนานมากนะพวกผมก็เก็บคีร่าแล้วก็เก็บอาดูอินไปได้สองคน หลังจากที่ฝั่งตรงข้ามตายไปกันแล้วเนี่ยพวกผมก็ได้มาดันป้อมเลนกลางและจังหวะนั้น dark ก็เกิดพอดี ผมก็เลยได้พาเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไปตี dark กันนะครับพอตี dark เสร็จเนี่ยผมก็ได้ไปตีมังกรใหญ่กันต่อเลย แต่การตีมังกรใหญ่ในรอบนี้เนี่ยมันก็อาจจะกินเวลาอยู่นิดหน่อยนะเพราะว่าพวกผมเนี่ยก็ตีมังกรใหญ่กันอยู่แค่สามคนเองนะมันก็เลยช้า แต่หลังจากที่ได้ตีมังกรใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ลงมาเลนล่างเพื่อเคลียร์ creep กับสจวตซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย dark ก็มาที่หน้าป้อมเลนกลางพอดี ผมก็เลยได้รอจังหวะดีๆ แล้วก็ได้ ulti เข้าไปเก็บวูคองมาได้แค่คนเดียว ผมก็ได้แค่วูคองคนเดียวนะ เพราะว่าผมอยู่นานมากกว่านั้นไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจว่ากลับบ้านไปเติมเลือดให้พร้อมก่อน แล้วก็ค่อยกลับไปฟาร์ม ผมฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้เดินมาเคลียร์ creep เลนบนกับสจวตแต่ระหว่างที่กำลังเดินลงไปเนี่ยจู่ๆฝั่งตรงข้ามก็ได้ขึ้นมาที่เลนบนกันเต็มเลย ผมโดนทั้งคีล่าโดนไบโอใส่ skill แบบเต็มๆ แต่ผมเองก็ยังรอดตายมาได้ ดีนะที่ในเกมนี้เนี่ยเล่นสายแทงถ้าเล่นสาย damage ล้วนเนี่ยก็คงตายไปนานแล้ว ผมว่ากลับบ้านไปเติมเลือดเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เห็นว่าตรงเลนบนเนี่ยการต่อสู้มันก็ยังไม่จบลงนะครับผมก็เลยต้องขึ้นมาที่เลนบนเพื่อมาช่วย mage อะนะ แต่ว่าในจังหวะนี้เนี่ยไวโอเขาอยู่ไกลไป ผมก็เลยเลือกที่จะลิงอารูอินกันแล้วกัน แต่ก็คงฆ่าอารูอินไม่ได้หรอกเพราะตัวมันเนี่ยยังอึดเลย คือจริงๆในจังหวะนี้เนี่ยผมจะ ulti เข้าไปหาไวโอก็ได้นะ แต่ผมไม่อยากเสี่ยงครับคืนถ้าเกิดผมเข้าไปลึกขนาดนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่าโย่ระหว่างตี dark เนี่ยดูเหมือนว่ามีคนอยากจะเข้ามาแจมด้วยนะ แต่ผมคงไม่ให้ dark ตัวนี้ไปแบบง่ายๆหรอก พอตี dark เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะไปแอบดักพุ่มไม้เลนล่างสักหน่อยนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ได้มาเห็นก่อนสุดท้ายก็เลยไม่ได้ดัก ผมมายืนรอตรงเลนกลางกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อจะเข้าไปดันป้อม แต่ว่าในจังหวะนี้เนี่ยมันก็ดันมี fight กันเกิดขึ้น ผมเก็บวูคองมาได้เป็น kill แรกแล้วก็ได้ ulti เข้าไปหาไวโอต่อ แต่ก็ดัน ulti ไม่โดน แต่ถึงยังไงฝั่งทีมโป้ผมเนี่ยก็เลยได้ช่วยกันต่อสู้จนเก็บฝั่งตรงข้ามไปได้ทั้งหมด สาม คน ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะจบบ้านเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องยากหรอกเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ได้ตายไปกันตั้ง สี่ คน ในตอนนี้เนี่ยผมก็เลยขึ้นมาดันป้อมเลนบนแล้วก็ไปดันป้อมใหญ่กันเลย ซึ่งตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะฆ่าไวโอก่อนจบเกมนะ แต่ผมคิดว่าไม่เอาดีกว่ามันเสี่ยง คือถ้าเกิดว่ามันดันพลาดท่ามาเนี่ยผมบอกเลยครับว่าไม่คุ้มครับไม่คุ้มเสี่ยงแน่นอน จบเกมได้ก็รีบจบเลย ผมไม่ขอยื้อละกันในเกมนี้ อ่า จบเกมสักที ผมคิดไม่ผิดเลยครับที่ในเกมนี้เนี่ยผมได้มาเล่นเวเลสสายแทงเพราะอย่างที่เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีตัวอะไรคีล่าวูคองไวโอเลตมีแต่ตัวแรงๆทั้งนั้น แต่ก็นะพอเล่นเวเลสสายแทงเนี่ย damage มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับเซต item ที่ผมใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย และก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเล่นเวเลสสายแทงแล้วกลัวไม่มี damage เนี่ยก็สามารถออกดาบแดงเป็นชิ้นสุดท้ายได้ หรือถ้าอยาก safe safe หน่อยก็ออกก่อเกิดก็ได้อะไรประมาณนี้นะชิ้นสุดท้ายเนี่ยแล้วแต่ตามสถานการณ์เลยเอาล่ะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับหากคุณผู้ชมลองเล่นกันดูแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye.